ส่วนการแปลงบ้านแปลงหอไปแคมป์ไปสลารับเหมาก่อสร้างถนนหนทางใจวัสดุก่อสร้าง
ไม่เหลือครับนอนรถ
ต้องที่บริษัทแอร์ซีเซ็นเตอร์และแยกกระเป๋าจากฝั่งพาเม
ใช่แล้วถึงแล้วเนี่ย ถึงแล้วเนี่ย
มันขึ้นได้ไงวะ
ตรที่จะมีประตูเรียกประตูมันจะมีทุกอันเลย
ถึงแล้วม่อนโลขึ้นมาปุ๊บก็เจอเลย
ติดตั้งให้ถึงบ้านนะหรือสนใจอยากได้แว่นตาตรวจวัดสายตาซื้อนาฬิกาซื้อไปของปีใหม่ก็ได้เนาะจะแง่
แล้ว อืม นี่ก็จะเป็นร้านค้าแล้วเราก็ต้องขึ้นทางนี้นะคะ
เนี่ยขึ้นไปตรง
วันเจ้าปีน้องนะ
ขึ้นได้ขึ้นได้
นะ
ขึ้นได้
เจ้าอาจจะอยากได้แว่นตาอยากนาฬิกาที่จะต้องจะแพงต้องที่สนดีเจ้าใช้ซื้อคนละครึ่ง
ขึ้นมาจากทางเข้าไม่ถึงไม่ถึงไม่ไกลนะประมาณกิโลนึง ก็จะเจอม่อนโลค่ะ
สิ้นเดือนนี้นะและมีปฏิทินงามๆเพื่อโต้ยแต่จากกี่สิบดี
ถึงแล้วแคมปิ้งม่อนโล
ขอบคุณบริษัทนิวเจนมอเตอร์ยานยนต์นิสสันเจ้าชอบรุ่นใดเจ้ารถเก๋งรถปิกอัพหรือว่ารายังเย่ปีใหม่นี่ถอยออกเลยเพื่อรางวัลกับชีวิตน้องปีน้องหรืออยากได้รถเก๋งแต่เอาละกับหารถยนต์เจพีนำเธอราครอบครัวไปแอบที่ไหน
ทางขึ้นก็จะประมาณนี้ ว้าวพระอาทิตย์ตก
ไหน
สบายกว้างขวางเจ้าแทนแทนเป็นนิสสัน
ขึ้นไปบนปุ่น ขึ้นหมอนไปเลย
บริษัทนิวเจนมอเตอร์เลยอนุสาวรีย์พญาญี่ปุ่นเข้ามาตั้งเวียง
นี่ค่ะทุกคนถึงแล้ว
เจ้าช่วงนี้มาฟังเสียงเพลงหนังจะฟังกันสักหนึ่งเพลงเน่
ขโมยข้าวโพด ไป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  ทางขึ้น
ไปไหนวะ
ทางขึ้น ทางขึ้น โอ้ย น่ากลัว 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 ว้ายถึงแล้ว เขาขึ้นมาอย่างเพลนี้ <laughs> เขาขึ้นอย่างเพลนี้เขาขึ้นตรงนั้นตะกี้นะ
ไปอื่นวะ
โอ้ยสวยงาม แสงอาทิตย์ตอนพระอาทิตย์ตกดิน ถึงแล้วม่อนโลว์ โอ้ยพระอาทิตย์ตกสวย พระอาทิตย์ตกสวย ต้องโทรมาจองกันนะคะ เป็นพื้นที่ส่วนบุคคล ถ้าไม่จองก็ขึ้นมาไม่ได้เนาะ
ได้นะ
ได้เจ้า
รถจากไหนได้ครับ
จะตัวควานลงกันแล้วตัวกระจายก็จอดที่ก็ได้กันตีกันก็ได้ มาวนรอบกระจายนี่นะควานลงกันก็ได้
เจ้าเขียนน้องน่าจะมา
แหละ
โอ้โหที่มันปักมุดอยู่ ว่าแชร์ location มันโดดอยู่ตรงไหน
กันยังกันตรงนั้นก็ได้
ใจกันละ วงเวียนอ๋อเออเออถ้า พอ
ขึ้นมาน้อยเดียวแล้วนะจีไก่มอนแรกเลย
เออเออ มันขึ้นมากำเดียวนะม่อนสมมติ ปะ ปะร้านที่ร้านตรงหลุมนั่นซ้ายมือแต่เฮาขึ้นขวามือเลยเด้อ
โอ้ยพระอาทิตย์ตกดินแล้วไวมากเลยอ่ะ
เออ เออ เออเออ
พระอาทิตย์ตกดินแล้วไวมากเลยอ่ะ
เออเลี้ยวขวาขี่มาเลยจะป้าร้านที่ซ้ายมือน่ะเขียนว่าม่อนโลแล้วแล้วแล้ว เขาจะเขียนว่าม่อนโลแล้วก็เลี้ยวขวาขึ้นมาเลย มันมีร้านอยู่ซ้ายมือเขียนว่าม่อน ร้านม่อนโลเนี่ยแล้วก็เลยมาน้อยก็เลี้ยวขวาเลยมัน เออเออเออแกแล้วขึ้นมาเลยขึ้นมาเดี๋ยวตึ้งป้าเอง
ขึ้นมาเจอทางขึ้นกระตรงมาอย่างเดียวบ่ต้องเลี้ยวไหนหรอก
เออเออ
เอก สวยมากเลยวิวตรงนี้ ไหนบรรยายเหรอวันนี้เป็นจะได
ตรงนี้มันส่วนตัวดี
ส่วนตัว
พูด
นี่มีที่นั่งเนี่ย อันนี้คือเป็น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 กระต๊อบน้อยเนาะเป็นกระต๊อบน้อยเป็นส่วนตัวหน่อย แล้วก็ ก็มีห้องน้ำอยู่ใกล้ๆนะคะ ห้องน้ำอยู่ตรงนี้ ห้องน้ำอยู่ใกล้ๆเนาะใกล้ๆอันนี้คือพื้นที่ของเราหมดเลย ก็น่าจะกางได้ประมาณสองเต็นท์ เต็นท์ละห้าร้อย ก็คือหลังพันหนึ่งอะประมาณนั้น มีมะละกอด้วยไปสอยมะละกอเขามาตำกันนี่ สวย เริ่มเย็นละ อากาศตอนนี้ ห้าโมงกว่าๆ นี่พาน้องเฮงๆมาเที่ยว อันนี้ก็มานั่งกินกันกลางคืนก็ได้นี่เห็นไหม กลางคืนน่าจะสวย ก็จะมีที่นอน เห็นไหม สวยไหม อันนี้มาจากกรุงเทพ ที่จริงมามีเจ้าเดียว เราก็มาสมทบอีกสองเต็นท์ เขาเขาจะมีอยู่สองเจ้า อันนั้นเป็นเป็นของร้านเขา อยู่ข้างบนเดี๋ยวพาไปดู ข้างล่างที่เห็นเป็นพระธาตุปูแจนะคะ นี่ที่จริงเราได้ตรงนี้นะคะ ที่ละสามร้อยบาท สวยเนาะ นี่เป็นไง นี่ก็จะมีเต็นท์ข้างล่างเขาปิกนิกกันอยู่ จะมีโซนข้างล่างอีกสองหลังใต้ห้องน้ำห้องน้ำมีสองห้อง อันนี้ก็เป็นเจ้าที่นะคะ เป็นป่าบากลาง อุ้ยผมนางเก๋อะชอบจัง
นำ
ตอนนี้น่าจะหกโมงกว่า หกโมงกว่านะ
กางไว้ก่อนนะดีนะ
อืม
อืมดูผมยกเอาได้ไงเอาจะได้เอาคว้าอย่างใส่ตังในกัน
หกโมงสิบเจ็ด ข้างล่างก็จะเป็น อัน อัน อันนี้เป็นบ้านเวียงไหนเจ้า
อันนี้บ้านบุญเลิงเห็นไฟสีขาวที่ที่ฟ้านี่นะ
เอกเอกเอาทะลุไปพุ่น
อ๋อบุญเลิงอีกเหรอ ถ้าตีถนนปุ่นเหรอ
ทะลุไปพุ่นก่อน
ตีวะ
ถนนนั่นก็คือถนนสายอ่าที่สะพานบ้านเวียงนั่นนะล่ะ
เดี๋ยวมันใส่พิษ ครับ
อ๋อสะพาน
ใส่พริกเลย
ถนน
บ้านเวียง
เออเอาใส่ไปพุ่นก่อน
วัดใหม่ที่ออกหน้าเทศบาลนั่นนะ
ถูกแล้วแต่มันต้องใส่มา
แล้วนั่นเป็นน้ำอะยัง
อันนั้นนางห้วยหอยอันนี้
มาอีก
อ๋อ
จะอ่างเมเตอร์นี่นะ
อ๋อ หลุมนี่เป็นอ่างแม่เติก
เขาให้จอมป่าครับนะ
นั่นอ่างห้วยหอย
ได้กะเขาจอมกะนี่นะ
ข้างล่างนี่อ่างแม่เติก
มา เขาจอมหรือว่าเขาซ่อนแหครับ
อันนี้เป็นพระธาตุ
สมัครไป
ยัง
ปูแจนะ
เขาขอไปจอมไปจอมหมอนะ
ครับ
อันนั้นน่าจะเป็นร้องกวางเนอะ
ใกล้ก็นะ
น่ากินแล้วแม่
ตรงนู้นน่ะ
ไม่เต้นขอสมัครก็ได้ป๋า
สีเหลืองๆนู่นเป็นร้องกวาง
ป๋านี้
ตอนนี้
เจ้า
ฮะ
โอ้น่าสน
ละ เลิกเจ้า ขอบคุณเจ้า ถ้าบ่ปอเงินนี้
เอาเลย
เจ้าพอแล้ว
พอแล้วเจ้า
เอาเลย เอามาเลยอีก
ของครบเจ้า มาใจของปีเขานี่
เปลี่ยนอย่างละ
เอาเลย
สบายเลย
เอ้ยมีไม้เสียบลูกจิ้นซื้อลูกจิ้นมาให้
ใส่ได้เลย
ขอบคุณเจ้า อยากกินลูกจิ้นเหรอคะ
ไม่ไม่อร่อย
อ้าว
เขาคือจอมแต่แล้วครับ
อ้าวไม่เติมนี่นะจอมก่อน
ครับ
ก็จะมีไอ้นี่ให้
เขาจอมหน้าอ่างก่อนหลังอ่าง
นะจะมีไอ้นี่ให้นี่
บอกว่าก็แล้วแต่เขามันจะมี
นี่ค่ะ เป
คนพอถ้ามันมีคนจอมมากๆมันก็จะเป็นหอยนั่นน่ะ จอมกันกันละจอมจอมไปเรื่อยๆเขาจอมกันถ้าบ่เจอหน้าที่แบบป่าวางไข่อย่างนี้นะ
ครับ
ครับ
ป่านักอยู่ก้า
ได้ยัง
มันมีกระชังอยู่ในห้างนะ
อีก เอาไปไว้ก่อนลูก
อืม
ชาวบ้าน
สวยมาก
เอาไว้
ชาวบ้านที่เขาก็ไปหา
เข้าอยู่ไหนวะ เดี๋ยวไปซอกเข้าก่อน
กุเตีย